สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ ทั่วโลกทั่วประเทศ วันนี้ขอแทรกข่าวของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ ด้วยไทยรัฐบันเทิงเนาะ เพิ่นได้ลงข่าวไว้ว่า เดี๋ยวนี้มีศิลปินค่ายไหทองคำทยอยคืนสัญญากันเยอะเลยว่าซั่น แล้วก็ว่าดันตะลำไยไหทองคำเนาะ ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยลาวก็ให้สัมภาษณ์นะฮะ ลาวขอสามคำ ขยี้ ขยาย ขายงาน ขยี้ ขยาย ขายงาน สามคำนี้แหละ มันต้องลำไย ผู้อื่นเอาไปขยี้ขยายขายงาน มันบ่ได้คือลำไยพี่น้อง <laughs> นะฮะ บ่แม่นว่าลาวบ่ดันเด้ ลาวว่าลาวดัน ดันอยู่ มันบ่ไป ไปอยู่มันบ่ปัง กระแสบ่มาแฮง มันต้องเอาผู้เก่าผู้แก่ก็คือลำไยไหทองคำนี่ถือว่าเป็น โอ้ย ศิลปินผู้แรกไป เฮ็ดให้ไหทองคำมีชื่อเสียงเนาะพี่น้อง มาหลายปี มัน 80 ปีแล้วอะ ลำไยเข้ามาไหทองคำนี่ฮะ เฮ็ดให้มีชื่อเสียง ทั่วโลกทั่วประเทศ คนรู้จักเบิดกันเอ่ยชื่อว่าลำไยไหทองคำสาวขาเลาะ อันนั้นดังที่สุดก็คือสาวขาเลาะเนาะ ช่วงนั้น นั่นล่ะ เพลงนั่นล่ะจุดประเด็นมา ก็จนทุกวันนี้นะฮะ บ่ว่าสิออกเพลงใดมาก็เปรี้ยงป้างเบิด ประเภทลำไยนี่ลาวประสบการณ์ลาวเยอะนะฮะ ลีลาท่าทาง เอนเตอร์เทน ห้วย ได้ทุกอย่าง ประเภทลำไยนี่ เป็นอาจารย์ได้เลยว่าเอาไป สิหาคนมาเปรียบเทียบกับลาว โอ้ย ยากอยู่ดอก ในค่ายน่ะนะฮะ จั่งยูกิจั่งซี้ก็เข้ามาได้ปีสองปีนี่เนาะ อีหล่ายูกินี่ก็เอนเตอร์เทนดีดอก แต่ว่าส่วนมากสิไปเจอคอมเมนต์แรงนะฮะ เกี่ยวกับเว้าให้ยูกิต่างๆ นานานะฮะ ว่าเลียนแบบพี่ลำไย บ่ดังดอก กลับไปลำคือเก่าซะว่าซั่น ไปเป็นนางเอกหมอลำซะ เจ้ามาแนวเอนเตอร์เทนจั่งซี้มันบ่คือ มันฝืนเจ้าของ มันบ่แม่นแนวเจ้าของ อิหยังก็คอมเมนต์หลายอย่างนะฮะ ทางยูกิก็ได้ฮ้องไห้พุ้นล่ะ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ อยาก ก็คือว่ายูกินี่ต้องไปเป็นนางเอกหมอลำ ต้องไปอยู่กับหมอลำ มันจั่งสิสมบทสมบาทเจ้าของ จั่งเป็นแนวทางของเจ้าของ จั่งบ่ได้ฝืนเจ้าของซี้แหม นะฮะ คอมเมนต์ก็สิมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนอาจารย์ประจักษ์ชัยสิว่าจั่งใดครับบาดนี้ มาฟังลาวเว้าเบิ่งนะฮะ มาฟังลาวเว้าเบิ่งว่า เขาว่าลาวดันแต่ลำไยนี่ เป็นอิหยัง ผู้อื่นคือบ่ดัน กระแสก็บ่มี เงียบ บ่น้อยคนนะฮะ รถแห่ก็หลาย อาจารย์ประจักษ์ชัยก็รับรถแห่นำนะครับ ศิลปินมาอยู่รถแห่ก็หลายคน แล้วก็ศิลปินในค่ายก็หลายนะฮะ <coughs> แต่ว่าเงียบ บ่มีเลย มิด มีแต่ลำไยผู้เดียว เอามาฟังลาวเว้าเบิ่งพี่น้อง เอาเชิญครับ
ค่าย เบอร์เป็นเบอร์เลี้ยงค่าย เราก็ต้องจุดให้ติด แล้วก็คือต้องขยี้ขยาย แล้วก็ขายงานให้มันชัดเจน ถ้าอย่างนั้นมันจะเหมือนกับจับปลาหลายมือ ในขณะเดียวกัน หลายๆ คนที่กำลังจ่อคิวฮิต จ่อคิวดัง ก็ต้องสร้างตัวตน แล้วก็อดทน แล้วก็พยายามรอวันที่เป็นวันของตัวเองที่ชัดเจนนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทิ้งสักเบอร์ แล้วก็ขาย แล้วก็ปัน แล้วก็ช่วยนะครับ โปรโมททุกคน อยู่ที่ว่าคนนั้นจะเอาโอกาสนั้นไปพรีเซนต์ตัวเอง ไปโปรโมท ไปเล่นติ๊กต็อก ไปเล่นโซเชียลยังไงนะครับ ก็สุดแล้วแต่ว่าบุคคลคนนั้น นักร้องคนนั้นจะขยันสร้างตัวตนให้เร็วไวขนาดไหนครับ เราเป็นมืออาชีพแล้วต้องทำตัวให้เป็นมืออาชีพ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ แล้วก็เทคแคร์ เอาใจใส่กับ FC ทุกกลุ่มเป้าหมาย
หลายๆ คนเขาก็อยากมาเป็นแบบศิลปินในของไหทองคำอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ยังไงบ้าง
ก็ยินดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน แล้วก็ศีลเสมอกันด้วย ถ้าเขามีวาสนา เรามีวาสนาต่อกัน ผมอาจจะมีวาสนาต่อเขานะครับ บุญผมไม่ถึงเขา ผมปั้นไป เขาก็ไม่ดังที่ผม เขาก็ไปดังที่อื่น แต่ถ้าน้องมีบุญวาสนาต่อกัน อยู่ไกลขนาดไหน หรือว่าอยู่ที่ไหน ค่ายไหนมา ถ้ามีบุญต่อกัน ก็น่าจะมาต่อยอดกันได้ที่นี่ครับ
นั่นล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด ขยี้ ขยาย ขายงาน ก็คือลำไยนี่ เป็นตัวหลักเลย เป็นเสาหลักของค่ายเลยนะ ขยี้ ขยี้ ขยาย ขายงาน สามข้อนี้นะฮะ นี่คืออาจารย์ประจักษ์ชัยลาวยึดสามข้อนี้ ก็ต้องได้ดันจับปลาหลายมือ มันสิหลุดมือทุด มันสิหลุดมือนะฮะ หลุดมือแล้วมันเซานำยากแท้เด้ น้ำมันเลิกเนาะ <laughs> นำคุบก็บ่ทันเด้ แม่นบ่ <laughs> สำหรับน้องๆ ในค่ายนะครับ ผู้ที่คืนสัญญา ผู้ที่ไปหม่องอื่นจั่งซี้ ถ้ามีบุญสัมพันธ์ต่อกันก็สิได้หวนกลับคืนมาหากันอีก หรือว่าบ่มีบุญสัมพันธ์กันก็อาจจะไปดังอยู่หม่องอื่นจั่งซี้ก็เป็นไปได้นะฮะ อันนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยให้สัมภาษณ์ไปนะครับ คนเฮาบุญมาวาสนา มันได้สร้างร่วมกันมาบ่แต่ชาติปางก่อนเนาะ อันได้ร่วมกันสิดังสิปังนำกันจั่งซี้ มันก็ได้อยู่นำกัน บ่ได้สร้างบุญสร้างทานมานำกัน มันก็ได้พลัดพรากจากกันไปพี่น้อง บ่ว่าวงการใดพี่น้องเนาะ แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยังฝากน้องๆ อยู่ในค่ายนะฮะ นักร้องทุกคนน่ะ ศิลปินทุกคน ว่าต้องใจเย็นๆ ต้องรอให้ได้นะฮะ ก็ดันทุกคนนะครับ บ่แม่นว่านั่นดันทุกคน แต่ว่าทยอยดันจั่งซี้นะ ก็สิเบิ่งกระแสนำล่ะพี่น้อง มีกระแสบ่ แต่ว่าแนวหนึ่งลาวบอกว่าเล่นติ๊กต็อก เล่นเฟซนี่ อย่าให้ขาดนะครับ คือให้อยู่ในโลกโซเชียลตลอดเวลา ให้แฟนคลับ แฟน FC พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเห็นอยู่ตลอด ถ้าขาดพ่อแม่ FC คือจบนะฮะ ไปบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโลกโซเชียล ต้องเล่นโซเชียลทุกวัน วันละหลายๆ รอบนะฮะ อย่าให้ขาดจากแพลตฟอร์มของหน้าโทรศัพท์ นี่อาจารย์ประจักษ์ชัยลาวบอกนะครับ บ่แม่นว่าสิมาให้แต่หัวหน้าค่ายดัน มันก็ไปบ่ได้ ตัวเองต้องสร้างตัวตนของเจ้าของขึ้นมาคือกันนะครับ อันนี้สำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นให้สัมภาษณ์ไปนะครับ เอ้า จั่งค่อยติดตามเบิ่งเรื่องราวสิเป็นจั่งใดต่อไปนะฮะ สำหรับค่ายประจักษ์ไหทองคำนะฮะ ตัวเด่นก็คือลำไยล่ะพี่น้อง เบอร์ 1 นะฮะ นักร้องอินดี้ที่มีกระแสแรงทั่วประเทศ เอนเตอร์เทน บ่ว่าสิเป็นด้านการเต้น การเด้ง การเด้า การร้อง ลีลา สไตล์ ทุกอย่างนะฮะ มอบให้ลำไยไหทองคำ อัจฉริยะนะครับ อันนี้สำหรับลำไยนี่ ลาวเป็นนักร้องอัจฉริยะพี่น้องเนาะ มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นเด้พี่น้อง หัดร้องหัดรำมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นน่ะ บ่ว่าผู้ใดว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือกันเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ก็เป็นมาแต่น้อย ยูกิก็เป็นมาแต่น้อยเด้พี่น้อง สังเกตนะ ผู้ใดสิมาเป็นนักร้อง บ่แม่นว่าขลาดมาเป็นนั่น 17 18 ปีเด้ <coughs> เขาเจ้าเป็นมาแต่พุ้นพี่น้อง แต่ 4-5 ปีพุ้นเริ่มหัดร้องเพลงมาแล้วเนาะ เป็นจั่งซี้แนวทางของศิลปินนะครับ เอา มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดินทางไปไสก็ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ